สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการขึ้น โครง body นะครับโครง body ของ ถังแคปซูลไม่ใช่ผิดจุด <laughs> ถังแนวนอนนะครับผม หลังจากที่เราผ่าถังนะครับผ่าถังตรงกลางแล้วเนี่ยนะครับล้างถังให้สะอาดเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมจะใช้ เหล็ก แป๊บ1นิ้วนะ อุ้ย ตกใจแป๊บ1นิ้วนะครับประมาณ10เซน นะครับ ขันน็อตนะครับยึดตะปู ริมทุกตัว3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้ ซ้ายขวาเลยนะครับยึดจากข้างนอกไปข้างในนะครับ เสร็จปุ๊บ ให้ตัดเหล็กแบบนี้นะครับ ให้มีความยาว27เซนนะครับ มันจะพอดีกับถังเป๊ะเลยนะครับมันจะเข้าง่าย27เซนถ้าต่ำกว่านี้มันจะฟิตมากจะออกยากนะครับผมเสร็จแล้วก็เอามาดามนะครับ ยังไม่ต้องเชื่อมนะเอามากาง แผ่นกลางก่อน นี่ครับเอาไว้หัวมุมแบบนี้ นึกออกไหมฮะ เพื่อที่เราจะเชื่อมแผ่นเหล็ก ตัวนี้ เนี่ยทุบแผ่นโค้งเนี่ยนะครับแผ่นนี้เป็นเหล็ก3มิลนะครับ3มิล3นิ้ว ความยาว35เซนนะครับ เอามาพับตีโค้งแบบนี้ก็ได้นะครับเอาแล้วแต่เราโค้งได้โค้งแล้วให้มันเข้ากับถังได้นะครับ นี่ เข้ากับถังได้อ่ะเราวัดดู นี่ประมาณนี้นะครับ เพื่อรองรับถังนะ แล้วก็เพื่อยึดให้มัน กลางออก เนี่ยแบบนี้นะครับเพื่อจะรับแผ่นเหล็กข้างบนเพราะงั้นช่องว่างให้ได้ประมาณ1นิ้วนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เชื่อม หรือยึดน็อตก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูข้างบนดีกว่า อาจจะได้เข้าใจง่าย อีกฝั่งหนึ่งประมาณนี้ครับผมเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยเราจะยึดน็อตลงมาก็ได้ หรือจะเชื่อมเหล็กก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะครับมันก็จะเกิดช่องว่างตรงนี้เห็นไหมฮะ เพื่อให้อากาศเข้า เสร็จแล้วเราก็ไปหาตัดขอบเหล็ก ขอบพวกนี้ นะครับ เนี่ยเอาเฉพาะขอบตรงนี้มาสองวงนะครับ ไปหาถังมาอีกต้องใช้ถังหลายใบอยู่นะเสร็จแล้วเราก็เอาตัวขอบวงเนี่ย มายึดกับตรงนี้นะครับยึดตรงกลางก่อนฝั่งตรงข้ามเราก่อน เสร็จแล้วก็มากางออกให้มันได้เป็น1นิ้วเท่ากันทั้งหมดนะครับ แล้วจะเป็นวงใน ทำให้เราสามารถสวมถังเข้าไปได้ ทำเฉพาะหัวกระท้ายก็พอนะครับแบบเดียวกันทำเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วก็มาเสริมเหล็กข้างล่างคานล่างตัวนี้นะครับ1นิ้วยาวไปถึง ตรงนี้เลย แบบนี้ ก็จะเป็นขา ตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วตัว ไปตัดแผ่นมาอีกแผ่นหนึ่งแผ่นกลมๆอย่างนี้นะครับ มา10เซนนะครับ10เซนเอามาแปะด้านหลังวง แปะด้านหลังวงนะครับ แล้วก็ ขันน็อตยึดตรงนี้เลยมันก็เป็นวงแบบนี้เป็น10เซนเพื่อให้เราใส่เซรามิกไฟเบอร์นะครับเพื่อไม่ให้ความร้อนมันออกมาด้านปล่อง เพียง10เซนเท่านั้นนะครับแค่10เซนพอ นึกภาพออกเนาะอันนี้คือการขึ้นโครงง่ายๆนะครับ ดูเหมือนง่ายนะ แต่ว่าผมทำบ่อยทำหลายตัวแล้วมันก็เลยเร็วนะครับ แล้วก็เลยชิน ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็จะได้ cover แบบนี้ หลังนั้นเราจะทำแบบถัง200ลิตร cover อีกรอบหนึ่งก็ได้ หรือจะเอาฉนวนหุ้มด้านนอกแล้วก็ครอบด้วยสังกะสีก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกนะครับ ถ้าทำครอบ ถัง200ลิตรด้วยกันเองเนี่ยมันก็จะหนักขึ้น แต่ว่ามันก็ แน่นหนาถาวรคงทนนะครับ เพราะฉะนั้นหัวใจหลักในการเผาถ่าน หลักๆเลยคือตัวนี้นะครับ body นอก ส่วนตัวไส้ในเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เผาไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะทะลุหรือมันจะพังแล้วแต่นะครับ เราก็สามารถเอาตัว อื่นมาเสียบแทนตัวนี้ได้ ตัวนี้จะอยู่กับที่นะครับ ก็สามารถใช้ได้ยาวนานเลยนะครับผม ถ้ามีการหุ้มฉนวนดีๆนะครับ ครับผมวันนี้ก็เอา เทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับผมหากสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้เลยนะครับ ผมไม่หวงวิชาครับ ยินดีให้ความรู้ฟรีๆนะครับ ครับพอได้วงปลายท่อวงท่อขอบท่อนะครับ มาแบบนี้นะครับ เราก็ตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่ง เสร็จแล้วให้ยึดตัวบนก่อน ยึดกับตัวบนก่อนนะครับ แล้วก็ใช้มือหนีบกลางออกมาเพื่อให้ชิดกับขอบตัวนี้นะครับ นี่แบบนี้ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นขอบเหล็กเหมือนกัน มันจะช่วยยึดถังเราได้นะพอดีเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยัดให้ดูนะครับ ยัดคนเดียวนะ สังเกตนะครับ เข้าพอดีเลย จะไม่หลวมแล้วก็ไม่ฟิตจนเกินไปนะครับ ปึ๊บ ทีนี้พอเราใส่แผ่นเหล็ก ที่ว่าโดนความร้อนโดยตรงเนี่ยนะครับ ให้ใช้แผ่น โค้งของถังเนี่ยนะครับ50 เซนนะครับ50 เซนแล้วก็ต่อปลายเล็กน้อยเพื่อไม่ให้โดนคอท่อ เสร็จแล้วตัวนี้นะจะเป็นตัว10 เซนเดี๋ยวก็ตัดครึ่ง เอามาเย็บ ตรงบริเวณหลังท่อตรงนี้นะครับ เพื่อจะใส่เฟลิไฟเบอร์ไว้ เพื่อไม่ให้มันหลุดออกนะครับผม ประมาณนี้ ครับหลังจากนั้นเราก็ใส่แผ่นเหล็กที่เราตัดเอาไว้นะครับ ตัว35 เซนหรือ ให้ขยายเป็น50 เซนก็ได้นะครับคือว่าผมมีอันเก่าอยู่35 เซนนะครับ ก็ใส่ไว้พอดี ถ้ามียาวกว่านี้นะครับ ให้ยาวกว่านี้แล้วตีพับลงมา ตีให้มันยาวหรือต่อก็ได้นะครับ ต่อไม่ประมาณทักนิ้วหนึ่ง แล้วตีพับลงมาเพื่อไม่ให้เปลวไฟขึ้นมาด้านนี้นะครับ หรือเราใช้วิธีอุดเอาก็ได้นะครับ ก็โอเคเหมือนกัน พอเราใส่ถังเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะพอดีนะครับ ผมใส่ถังเข้าไปดู มันจะพอดีเลยนะครับ ใส่คนเดียวได้นะครับ เวลาใส่นะครับ ให้ใส่ด้านล่างก่อน ปุ๊บถังลงด้านล่างพอดีปุ๊บเนี่ย เราก็ดันเข้าไป ใช้วิธีดันเข้าไปนะครับ โอ้ ใช้มือเดียว อ่ะโอเค ดันพุ่งเข้าไปอย่างนี้ สวัสดีครับมือเดียวมันยากนิดนึง อ่ะขอวางถังก่อน โอเค ประมาณนี้นะครับเอายัดเข้าประมาณนี้ทำไม่ได้ มือเดียว ไปถังมันร่วง นี่เลย ยึดน็อตนะครับหรือจะเชื่อมก็ได้นะครับยึดน็อตเอาหรือถ้า กรณีมันชำรุดนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนแผ่นนี้ได้ นะครับนี่ ก็ทำให้ความร้อน เปลวไฟออกมาด้านข้างบริเวณนี้นะครับมันก็จะโอบขึ้นมาแล้วก็ผ่าท่อตรงนี้นะครับ แล้วก็เสริมด้วยสังกะสีให้มันสูงไว้นะครับถ้าเกิดท่อเดียวไปเลยเนี่ยมันก็ยาวมันก็หนักนะครับทำให้ถังมันบี้ ไม่แนะนำนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ทำแผ่น เหล็กมา10 เซนนะครับ10 เซน ยึดติดกับ เหล็กตรงนี้นะครับเสร็จแล้วมันจะมีช่องว่าง ประมาณ1 นิ้วนะครับเราก็ใส่เซรามิกไฟเบอร์ ข้างในเพื่อเป็นฉนวนกันไม่ให้ความร้อนทะลุออกมาด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วด้านนอกก็หุ้มฉนวนแบบนี้นะครับ จบ ฝาถังก็หุ้มฉนวนนะครับ ไปหาตูดถังมาก็ได้ครับ เจาะรูจากข้างในออกมานะครับเพื่อไม่ให้มันรั่ว ถ้า เจาะรูจากข้างนอกเข้าไปข้างในเนี่ย นะครับรูเกลียวมันจะเป็นช่องว่างนะครับไอน้ำมันจะออกมาบริเวณนั้นเพราะฉะนั้น ยิงจากข้างในออกมา นี่ครับ ก็จะได้เป็นถังสำเร็จเดี๋ยวผมจะใส่แผ่นสังกะสีนะครับเพื่อลดน้ำหนัก นะครับขนส่งน้ำหนักมันแพง ใส่แผ่นไอ้200 ลิตรเข้าไปไม่ได้นะครับหนักมาก ถ้าลูกค้ามารับเองอ่ะโอเคผมใส่ให้ได้นะครับแต่ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยขอใส่แผ่นสังกะสีไปนะครับจนจะได้ไม่หนัก นี่เป็นแบบสะท้อนความร้อนนะครับ